สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม I am ALive ครับเดี๋ยวผมขอปรับให้มัน ต่ำสุดก่อน มันอืดมาก โอเค กลับมาแล้ว เฮ้ย ไปปรับให้มันจอเล็กๆ โอ้ยแหลกแหลก แหลกเชี่ยเชี่ยโอ้ แหลกไปแล้ว เดี๋ยวสักครู่ครับ กลับมาแล้ว โอ้ พอเล่นได้อยู่ ให้ไปไหนวะ อ๋อ ให้เราข้ามสะพานไป อ๋อ คลิกซ้ายเพื่อวิ่ง โอ้ ไปทางไหนวะเนี่ย ไปทางไหนวะ เอ้ย เออ โอ้ อ๋อ กดนี่เพื่อกระโดด เฮ้อ อ๋อ จุด ไต่ไต่ไต่เอ้ย เอ้ย เฮ้ย อ้าว โอ้โห อะไรวะ เล่นเงี้ยเลยเหรอ เฮ้ย จะถึงแล้ว จะยืนแล้ว ยืน โอ้ อ๋อ คอยชั่ว เดิน เฮ้ย ไม่ตกหรอก ไม่ตกหรอกนะ โอ้โห ปล่อยเร็วปล่อย ฮึกระโดด โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ กระโดด รอดได้ โอ้ย ขึ้นได้ โอเค จิ๊บกระจับกระจับ หน่อย ไปไหนต่อวะ โอ้ย มาผิดทางปะวะ อ้าว เฮียผิดทาง โอ้ย เฮ้ย โอ้ย กดผิด เฮ้ย กดผิด กระโดดโอ้ไม่ให้กระโดดเลยวะ โอ้ไม่เล้าใจวัยรุ่นเลย โอ้ยไปไหนวะ โอ้ย โอ้ เออ เฮ้ยพักก่อน พัก โอ้ยพักได้ที เดี๋ยวเช็ดแว่นแป๊บนึงครับ โอ้ยมันสกปรกอะไรตอนนี้เนี่ย คลิปนานหมด โอเค โอ้ ไปกันต่อเลย ตุกติ๊กตุกติ๊ก ถึงแล้ว ฮือ ดอกแดกดอกแดกตุ๊ด โอ้เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้เออ เออ เอ้าโอ้ยเหี้ยเจอเลย รีบเร็วรีบไปเร็วรีบไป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  ยืนได้เปล่าวะ โอ้ยืนไม่ได้ด้วย เอ้ยเฮ้ยจะหมดจะหมด เฮ้ยไปเร็ว เอ้ยไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว อ้าว โอ้ย โอ้งั้นจบก่อนดีกว่าเจอกันนะครับ